สวัสดีครับ Hymn's Life วันนี้เราจะมาสอนกรอกวีซ่าจีนออนไลน์ครับ หรือ Chinese Visa Application Form ครับ ซึ่งทุกท่านสามารถกรอกได้ด้วยตนเองเลยครับ แต่ถ้าใครไม่อยากกรอกด้วยตนเองครับ คิดว่าเป็นเรื่องยุ่งยากตอนนี้ทางผมมีบริการรับจ้างกรอกและจองคิวออนไลน์ให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจสามารถคลิกตามลิงก์ LINE Official ด้านล่างนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพนี้ได้เลยครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกรอกเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเราขอเริ่มกันที่ Google เลยนะครับเพื่อหลายท่านยังไม่ทราบนะครับ ก็พิมพ์มันนี่เลยครับ Visa for China ใน Google นะครับ กด Enter มันก็จะขึ้นมาเลยครับ คลิกเข้าไปที่เว็บแรกเลยนะฮะ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรา recheck อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับว่าศูนย์วีซ่าที่เราจะไปยื่นเนี่ยคือที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ ใครจะไปยื่นที่เชียงใหม่ก็กด Order Center นะครับสำหรับผมยื่นกรุงเทพก็กด Bangkok ตรงนี้ครับ จากนั้นครับมาที่นี่เลยครับอ่าอันนี้ตรงนี้เป็นภาษานะครับ มีภาษาจีน ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ ขออนุญาตปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจพร้อมกันทั่วกัน มาที่ Quick Access ตรงนี้นะครับ มันจะมี สอง ทางครับ คือ Visa กับ Authentication Authentication คือการรับรองเอกสาร ส่วน Visa ก็คือ Visa เพราะฉะนั้นเราต้องกด Visa ครับ คลิกเข้าไปเจอหน้านี้มาด้านล่างทางซ้ายครับ ไปที่ China Visa Applicant ครับ เลือก New Applicant Form ครับ จากนั้นอ่านครับ อ่านเงื่อนไขของเขา อ่านจบเราก็ agree ครับ เห็นด้วย มาหน้าที่ สอง ครับ ในส่วนของ Introduction ครับ Application Form Introduction ให้เราเช็คอีกครั้งครับ Bangkok จากนั้นเลือก Start a new Application Form ครับ ติ๊กเข้าไป แล้วกด Start a new Applicant Applicant Form ครับ อันนี้จิ๊กซอเพื่อให้ยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์นะครับ ไม่ใช่บอทหรือหุ่นยนต์ก็เลือกให้เรียบร้อย มาในส่วนของ Section หนึ่ง ครับ Personal Information ข้อมูลส่วนตัว Section หนึ่ง เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคนต้องกรอกให้ถูกต้องนะ ถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวก็จะเสียเวลาในการยื่นเอกสารมาอีกครั้งครับ มากันที่ Family Name ครับ ก็คือนามสกุลของเราครับ ใส่ไปเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Given Name ชื่อของเราครับ อันนี้สมมุติผมชื่อจอห์นสโนครับ ก็ใส่ไปจอห์นสโนไม่ต้องใส่มิสเตอร์คำนำหน้าอะไรเลยนะครับ มีชื่ออื่นอีกไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ต่อไป full name in native alphabet ก็คือชื่อตามภาษาของเรานั่นเองครับ ให้ก็คือพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับจอห์นสโนต่อไปอัปโหลดรูปภาพครับ ถ้าเกิดสงสัยว่ารูปเราใช้ได้ไหม ให้เข้าไปดู view photo requirement ครับ เขาจะบอกเลยครับว่ารูปที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง นี่ครับ Digital Photo ตามนี้เลยครับ พิกเซลตามกำหนด ขนาดตามกำหนดพื้นหลังสีขาว เห็นใบหูทั้งสองข้างหน้าชัดเจน ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปสอนวิธีการทำรูปกรอบวีซ่าไว้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีรูปก็สามารถคลิกตามลิงก์นี้ไปดูวิธีการทำรูปกันได้เลยครับ เมื่อเราได้รูปแล้วก็กด Upload Photo ครับ เลือกไฟล์ของเราเลยนะครับ นี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการ edit รูปของเราครับให้อยู่ในกรอบ ให้ใบหน้าและผมของเราเนี่ยอยู่ในกรอบสีฟ้านะฮะทำให้มันพอดี เสร็จกด finish อ่าเราก็จะได้รูปเราตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว Photo Qualify แบบนี้ก็คือผ่านแล้วครับ ต่อไป Date of Birth วันเดือนปีเกิดของเรา เกิดวันไหนก็ใส่ไปเป็นคศนะครับ สมมุติผมเกิดปี สองพัน เดือนมกราคมวันที่ หนึ่ง ต่อไปเพศครับ เพศชายเพศหญิงใส่ไปครับ สถานที่ที่เกิด country region ก็เกิดที่ประเทศไทยครับ กด Thailand Province State อันนี้อ้างอิงตามหนังสือเดินทางพาสปอร์ตของเรานะครับ ว่าเราเกิดที่ไหน สมมุติผมเกิดที่ตรังก็ใส่ตรัง City ก็คือเมืองอะไรครับ ผมเกิดอำเภอเมือง U A N G เมือง ต่อไปสถานะของเราแต่งงาน โสดหย่า ม่าย สมมุติโสดใส่ไป Single Nationality ครับ สัญชาติของเราสัญชาติปัจจุบันเราถือสัญชาติอะไร สัญชาติไทยก็ใส่ไป National ไอ ดี ก็คือเลขบัตรประชาชนครับ เลข สิบสาม หลักของเรากรอกให้ถูกต้องครับ มีสัญชาติอื่นอีกไหม ถ้าไม่มีใส่ no มี permanent resident ที่ประเทศอื่นไหม ถ้าไม่มีใส่ no เคยมีสัญชาติอื่นไหม ถ้าไม่มีใส่ no ต่อไปในส่วนของพาสปอร์ตหนังสือเดินทางของเราครับ ประเภทหนังสือเดินทางของเราเป็นแบบไหน ถ้าเป็นแบบทั่วไปเดินทางท่องเที่ยวก็เป็น ordinary ครับ เลขพาสปอร์ตของเราอันนี้ก็เน้นย้ำอีกเช่นกันนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ สมมุติ เอ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ Issuing Country Region ครับ ประเทศที่ออกหนังสือเดินทางให้เราเป็นประเทศไทย Issuing Place ครับ เราทำหนังสือเดินทางที่ไหนก็กรอกที่นั่นครับ ของผมทำที่กรุงเทพก็ใส่เป็น Bangkok ครับ ต่อไปในส่วนของ Issuing Authority ครับ อันนี้ให้ใส่เป็นกระทรวงการต่างประเทศนะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Ministry of Foreign Affair ก็คือออกโดยกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองนะครับ ต่อไปครับวันหมดอายุของหนังสือเดินทางของเรานะครับ สมมุติเราทำอันนี้คือวันที่เราทำเราทำวันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไป สมมุติผมทำปีนี้ มกราคม หนึ่ง หมดอายุวันนี้ช่องนี้ expiration date คือวันหมดอายุของหนังสือเดินทางของเราครับ ก็ใส่ไปตามความเป็นจริงเลยนะครับ เคยทำหนังสือเดินทางหายหรือไม่ข้อ หนึ่งจุดแปด ถ้าเคยก็ใส่ yes ถ้าไม่เคยก็ใส่ no ครับ ต่อไป section สอง ครับ ในส่วนของ application information ครับ อันนี้เลือกเป็นประเภทของวีซ่าที่เราจะขอครับ ถ้าเกิดท่องเที่ยวก็เป็น L ถ้าเกิดใครไปด้วยการศึกษาก็จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง หรือไปทำงานก็จะเป็นประเภท Z ก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะขอครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นท่องเที่ยวนะครับ Independent Tourist ก็คือไปด้วยตนเองครับ ถ้าไปกรุ๊ปทัวร์ก็กดประเภท L Group Member ต่อไป Visa Detail ครับ Validity of Visa ครับ ก็คือระยะทางที่ระยะเวลาที่วีซ่าสามารถใช้ได้ครับ อันนี้ให้ใส่กรอกใส่เลขหนึ่งไปเลยนะครับ one month ครับ ก็คือวีซ่านี้อยู่ได้ หนึ่ง เดือนก่อนที่จะเดินทางเข้าครับ Maximum duration of longest stay ครับ ก็ใส่ไป สามสิบ วันครับ หนึ่ง เดือน Entry ของประเภทครับ การเข้าประเทศจีนวีซ่าครั้งนี้เลือกเป็นแบบ Single Double หรือ Multiple ครับ ถ้าเกิดเลือกว่าจะเข้าประเทศได้กี่ครั้งนั่นเอง อันนี้ให้เลือกเป็น Single นะครับ เพื่อถ้าเกิดเพื่อความง่ายในการขอแล้วกันนะ ต่อไป Service ครับทำแบบด่วนหรือแบบธรรมดา ถ้าแบบ normal เนี่ยจะใช้เวลา สี่ วันทำการ นับตั้งแต่วันที่เราไปสแกนนิ้ว จนกว่าเราจะได้วีซ่า ราคาก็จะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนถ้าแบบ Express ด่วนขึ้นมาก็จะลดเหลือแค่ สาม วันทำการครับ แต่ราคาก็จะอัพขึ้นไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาท อันนี้ผมเลือกเป็นแบบ Express นะ เสร็จแล้วก็กด proceed to section สาม ครับ ในส่วนของ section สาม work information ครับ current occupation ตอนนี้ทำอาชีพอะไร ถ้าเกิดเป็น freelance ก็กด self employed ครับ annual income ครับ รายได้ทั้งปี ให้ใส่เป็นสกุลเงินหยวนครับ สกุลเงินหยวนก็คือ อาร์ เอ็ม บี ย่อมาจากเหรินหมินปี้ วิธีคำนวณง่ายๆเลยครับ ก็คือคิดเป็นเงินบาทต่อเดือนแล้วคูณ สิบสอง จากนั้นหารด้วย ห้า สมมุติรายได้เราเดือนละ สองหมื่น บาทก็คูณ สิบสอง เป็น สองแสนสี่หมื่น แล้วก็หารด้วย ห้า อันนี้ผมก็ประมาณเป็น ห้าหมื่น อาร์ เอ็ม บี ทั้งปีนะครับ ต่อไปข้อ สามจุดสาม ในส่วนของ work experience ครับ ประสบการณ์ทำงาน อันนี้เนี่ยให้ใส่ก็คือวันที่เราเริ่มทำงานกับวันที่เราออกจากงานนั้นนั่นเองครับ สมมุติผมเริ่มทำตอนปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเลยครับ ไม่เคยเปลี่ยนงาน ทำตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่ Name of employer ครับ ผู้ว่าจ้างของผมก็คือ Hymn's Life นะครับ บริษัท Hum Life Company Address of employer ครับ ที่อยู่ของบริษัทของเราครับ อยู่ที่ Bangkok เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Position ตำแหน่งของเราตอนนี้ตำแหน่งอะไรครับ สมมุติเป็น Director ครับ มีหน้าที่อะไร สมมติเป็นผู้จัดการครับ Management Name of Supervisor ครับเจ้านายของเราครับ ชื่ออะไรก็ใส่ไป สมมุติผมเป็นคุณฮึมนะฮะ Telephone เบอร์โทรของเจ้านายของเราครับ อันนี้ก็กรอกไปได้เลยนะครับ ตามแต่ถ้าเกิดใครเคยมีงานที่อื่นอีก หรือว่าเคยทำที่อื่นมาก็สามารถเพิ่มเป็น add work experience เพิ่มเป็นมาได้อีกช่องนะครับ ว่าเราทำมาจากที่ไหนบ้าง มาถึง section สาม แล้วเพื่อความอุ่นใจครับ แนะนำให้กด save หนึ่งครั้งครับ จากนั้นกด proceed to section สี่ ในส่วนของ section สี่ ครับจะเป็นส่วนในเรื่องของประวัติการศึกษานะครับ สี่จุดหนึ่ง ครับ language skill ครับ เราพูดได้กี่ภาษา แนะนำให้ใส่เป็น สอง ภาษานะครับ ขั้นต่ำก็คือไทยกับ English ส่วนใครที่มีความสามารถเพิ่มไปอีกก็ใส่ไปอีกได้ครับ อย่างเช่นภาษา Chinese หรือว่าภาษา Arabic เยอรมันก็ใส่ไปครับ คุณพูดได้กี่ภาษา ข้อ สี่จุดสอง ในส่วนของประวัติการศึกษานะครับ ช่องนี้เนี่ยเขาจะให้ใส่ตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงระดับการศึกษาสูงสุดที่เราจบนะครับ ช่องบนเนี่ยจะเป็นวันเดือนปีที่เราเริ่มเรียนครับ สมมุติผมเริ่มเรียนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เดือน หนึ่ง จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะฮะ ใช้เวลาเรียน สาม ปี Name of Institution โรงเรียนของเราครับ ผมจบจาก Hum Life High School City of เรียนที่ไหนครับ เรียนที่ Bangkok ในส่วนของ Diploma และ Degree ครับ ก็จะมี สี่ ช่องให้เลือกครับ Graduate คือปริญญาโท High School คือมัธยม พี เอช ดี คือปริญญาเอก Undergraduate คือปริญญาตรีครับ อันนี้เป็น High School ก็ใส่เป็น High School Major ตอนนั้นเป็นมัธยมก็ยังเป็น High School ครับ ต่อไปเราจบปริญญาตรีด้วยเราก็ใส่ไป เราจบปริญญาเราเรียนปริญญาตรีตั้งแต่เดือน สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เก่งมากเลยนะใช้เวลา สอง ปีจบปริญญาตรี จบจากที่ไหนครับ จบจาก Hum University City อ่ามหาลัยอยู่ที่ไหนครับ Bangkok Diploma Degree ครับ เมื่อกี้เป็น High School อันนี้ก็จะเป็น Undergraduate ปริญญาตรี Major ครับ จบสาขาอะไรครับ ผมจบการแสดง จากนั้นกด proceed to section ห้า ในส่วนของ section ห้า ครับ จะเป็นส่วนของประวัติครอบครัวของเราครับ เป็น family information country region ครับ ประเทศของเราครับ Thailand เมืองที่เราอยู่ในปัจจุบันครับ สมมติผมอยู่จังหวัดตรัง City ก็คือเมือง รหัสไปรษณีย์ครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ อันนี้กรอกตามความเป็นจริงของแต่ละท่านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่บ้านเลขที่ของเราครับ ผมอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง Main Road อ่า Enjoy Avenue อ่ะ ไม่เอาดีกว่า เป็น Hum Avenue เลย เข้าต่อไปในส่วนของ ห้าจุดสอง ครับ Phone Number ครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Cell phone ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ อีเมลครับ อ๋อ cell phone บังคับต้องใส่นะครับ แต่ว่า phone number ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ใส่เหมือนกันเลยครับ Email address ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ hum at hotmail สมมุติ อ่ะ hum at gmail com Family member ครับ ในส่วนของคุณพ่อของเราครับ พ่อชื่ออะไรก็ใส่ไปครับ ตามความเป็นจริงครับ สมมุติพ่อชื่อเดวิดนะฮะอ๋อ Family name นามสกุลครับ ขอโทษครับ นามสกุลสโนครับ พ่อชื่อเดวิด Nationality ครับ คุณพ่อเป็นคนไทยครับ ปัจจุบันคุณพ่อเป็น government official ครับ เป็นราชการครับ คุณพ่อเกิดปีไหนครับ คุณพ่อเกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับ เกิดเดือนไหน เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ คุณพ่อปัจจุบันอยู่ที่ไหนครับ ก็อยู่ที่แบงคอกเหมือนกันครับ อันนี้ก็ใส่ที่อยู่ของเราของคุณพ่อไปเลยครับ คุณพ่ออยู่ประเทศจีนไหม No ครับ ที่อยู่อันนี้ก็ใส่ตามเลขที่จริงเลยนะฮะ ต่อไป ห้าจุดห้า ซี ครับ คุณแม่ครับ คุณแม่นามสกุลอะไรครับ อ๋อ นามสกุลเดียวกันเลยครับ นามสกุลสโน คุณแม่ชื่อ Mary Nationality ครับ คุณแม่ก็เป็นคนไทย คุณแม่ทำงานอะไรครับตอนนี้ คุณแม่เป็น governmental official ครับ บ้านนี้ชอบราชการ ต่อไปคุณแม่เกิดเดือนไหนครับ เกิดพร้อมคุณพ่อเลยครับ อันนี้ใส่ตามความเป็นจริงของแต่ละท่านเลยนะครับ คุณแม่อยู่ที่ไหน อยู่ที่แบงคอกเหมือนกันเลยครับ คุณแม่อยู่จีนไหมครับ ไม่ใช่ ต่อไป ห้าจุดห้า มีลูกไหม ถ้าไม่มีก็กด not applicable ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ผมไม่มีผมก็จะกด not ครับ ห้าจุดห้า ครับ มีความสัมพันธ์หรือว่ามีญาติที่อยู่ที่จีนไหม ถ้ามีก็กด yes ครับ ถ้าไม่มีก็กด no ครับ เพื่อความปลอดภัยครับ กด save ทุก section ครับ ผมแนะนำ ต่อไปกด proceed to section หก ครับ section หก ครับ เป็น travel information ครับ ก็คือ plan trip ที่เราจะไปนั่นเองครับ เราจะออกจากกรุงเทพเดือนปีไหนใส่ไปครับ ออกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม flight ที่เราจะไปครับ เอฟ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ เมืองที่เราจะไป เราจะไปเที่ยวจีนเนี่ย เราจะไปเมืองไหน สมมุติผมไปกวางโจว Country ครับ ที่เราจะไปเนี่ย เราจะไปเมืองไหนครับ สมมุติไปปายหยุนครับ ผมไปเที่ยวปายหยุน ต่อไปในส่วนของ destination ครับ ข้อ หกจุดหนึ่ง ครับ ก็คือเราจะไปเที่ยวเมืองไหนครับ แนะนำว่าช่องนี้เนี่ยให้กรอกที่อยู่ของโรงแรมของเรานั่นเองครับ อย่างเช่นผมไปกวางโจวครับ ผมไปอยู่ที่ปายหยุนครับ address destination ก็คือลอกมาเลยนะครับ จากที่อยู่ของเราที่โรงแรมของเราครับ อันนี้ แปดสิบเจ็ด อยู่ที่อ๋อ อันนี้อยู่ที่หวงผูครับ เปลี่ยน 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 อ่า หวงผู กวางโจว โอเค เราก็ใส่ไปลอกตามที่อยู่ของโรงแรมของเราได้เลยครับ วันที่เราจะไปถึงครับ ช่องนี้เราไปถึงวันที่เท่าไหร่ก็กรอกวันที่นั้น และวันที่เราจะกลับครับ ออกจากประเทศจีน สมมุติไปสัก สิบ วันแล้วกันนะ ถ้าเกิดมีไปเมืองอื่นอีกก็สามารถ add destination เพิ่มได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องครับ ต่อไปครับ intended date of departure ครับ วันที่เราจะกลับจากวันที่เรากลับมาไทยครับ วันที่เราออกจากประเทศจีนครับ อันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เดือน สิบ ครับ flight อะไรครับ เอฟ ดี สามสองหนึ่ง City of departure ครับ ก็คือออกจากกวางโจวครับ ไปกวางโจวอย่างเดียว Country of departure ครับ เมืองที่เราออกครับ ก็คือที่อยู่ของสนามบินนั่นเองครับ อยู่ที่ปายหยุนชูครับ ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ไปในส่วนของข้อ หกจุดสอง ครับ Inviting person or organization in China ครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเขาจะถามว่าเราเนี่ยมีใครเนี่ยเชิญที่จีนไหม ถ้าไม่มีก็กด not applicant ครับ ถ้ามีก็กรอกไปได้เลยนะครับว่าใครเป็นคนเชิญเรา ต่อไปข้อ หกจุดสาม ครับ ผู้ติดต่อฉุกเฉิน emergency contact ครับ ก็ใส่คุณพ่อก็ได้นะครับ family name Snow ครับ คุณพ่อ คุณพ่อเดวิดของผมอีกเช่นเคยครับ ความสัมพันธ์ก็เป็น father เป็นคุณพ่อนะครับ ถ้าเป็นแม่ก็ mother ถ้าเป็นภรรยาก็คือ wife phone number ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ใส่เบอร์คุณพ่อไปครับ คุณพ่อ อันนี้ก็ใส่อีเมลของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อผม david at gmail dot com ครับ คุณพ่ออยู่ที่ไหนครับ คุณพ่อก็เป็นคนไทยนี่แหละครับ Province State ก็อยู่ที่ Bangkok เช่นกันครับ City ครับ ก็คุณพ่ออยู่ดุสิตนะฮะ รหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ครับ อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ใครจะจ่ายค่าทริปการเดินทางให้เราในครั้งนี้ครับ ถ้ามีหน่วยงานไหนจ่ายให้ก็ใส่ไปครับ แต่อันนี้จ่ายด้วยตนเองก็เลือกช่อง self ครับ ข้อ หกจุดห้า ครับ Domestic Foreign Sponsor ครับ มีใครสปอนเซอร์ให้เราไหมครับ ถ้าไม่มีก็กด not applicable ครับ ต่อไปข้อ หกจุดหก ครับ Travel Company for the visit ครับ เขาถามว่าอันนี้ไปคนเดียวหรือว่าไปกับคนอื่น ถ้าเราไปคนเดียวเราก็กด no ครับ ไปที่ section เจ็ด นะครับ section เจ็ด ครับ ในส่วนของ travel information in the past ครับ ก็คือเราเนี่ยเคยไปที่ไหนมาบ้าง หรือว่าเคยเข้าจีนมาในอดีตหรือเปล่า ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยเขาถามว่าเคยไปจีนมาไหมในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ถ้าเคยก็กด yes ถ้าไม่เคยก็กด no ครับ เคยมีวีซ่าอยู่ที่จีนหรือไม่ ถ้าเกิดเคยก็ใส่ yes แล้วเราก็กรอกวีซ่าของอันเก่าของเรา แต่ทั้งนี้เนี่ยในตอนยื่นเนี่ยเราก็ต้องแนบถ่ายหน้าพาสปอร์ตเล่มเก่า แล้วก็หน้าวีซ่าเล่มเก่าไปประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็กด no เลยครับ เคยมีวีซ่าของประเทศอื่นหรือไม่ หรือว่าตอนนี้กำลังถือวีซ่าประเทศอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็กรอกรายละเอียด ถ้าไม่มีก็กด no ครับ ใน ห้า ปีที่ผ่านมาเคยไปประเทศอื่นหรือไม่ ถ้ามีก็ใส่ yes แล้วก็ใส่ไปว่าเคยไปประเทศไหนบ้างครับ เคยไปอินเดีย เคยไปเมียนมาอ่าแค่นี้ครับ ใครเคยไปประเทศไหนอีกก็ใส่ไปได้เลยครับ กด save เพื่อความปลอดภัย จากนั้นกด proceed to section eight section แปด ครับคำถามอื่นๆ ข้อที่ หนึ่ง ครับ เคยถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าจีนหรือไม่ ถ้าไม่เคยตอบ no เคยโดนปฏิเสธเข้าจีนไหม ไม่ เคยเข้าจีนแบบผิดกฎหมายหรือไม่ ข้อ แปดจุดสาม นะครับ เคยเข้าจีนแบบผิดกฎหมายหรือไม่ ตอบ no ข้อ แปดจุดสี่ มีประวัติอาชญากรรมหรือไม่ no ข้อ แปดจุดห้า มีโรคทางประสาทหรือติดเชื้อไหม ตอบ no ข้อ แปดจุดหก ไปในประเทศที่มีโรคระบาดใน สามสิบ วันนี้หรือไม่ ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ no ครับ ข้อ แปดจุดเจ็ด ครับ เคยมีประวัติใช้อาวุธรุนแรงหรือไม่ no ข้อ แปดจุดแปด เคยรับใช้เป็นทหารหรือเคยเป็นทหารหรือเคยโดนเกณฑ์ทหารหรือไม่ ถ้ามีก็ใส่ yes ถ้าไม่เคยก็ตอบ no ข้อ แปดจุดเก้า เคยเข้าจีนแบบผิดกฎหมายไหม ตอบ no ข้อ แปดจุดสิบ เคยอยู่องค์กรสาธารณะการกุศลหรือไม่ ตอบ no ข้อ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง มีอะไรที่คุณต้องการจะเปิดเผยหรือแจ้งต่อเราอีกหรือไม่ ถ้ามีก็ใส่ yes ถ้าไม่มีก็ใส่ no ในช่องนี้ก็แนะนำให้กรอกตามความเป็นจริงนะครับ เพื่อสวัสดิภาพและก็เพื่อสิทธิ์ของทุกท่านทุกท่านเองด้วยนะครับ จากนั้นไปในส่วนของ section เก้า ครับ อีกนิดเดียวครับเพื่อนๆ section เก้า เนี่ยก็คือถามว่าจะรับวีซ่าทางไปรษณีย์หรือไปรับด้วยตนเอง อันนี้เนี่ยเขาบังคับเลยนะครับว่าให้ไปรับด้วยตนเองเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเราก็กรอกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็กดไป section ต่อไปครับ และสุดท้ายครับ section สิบ ครับ เป็นการรีวิวตรวจสอบว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี่ยถูกหรือผิดนี่ครับ ก็เช็คเลยตามที่เรากรอกเห็นไหมครับ นามสกุลสโน ชื่อจอห์นห้ามไม่ต้องมีคำนำหน้านะ ผมพูดไปแล้ว เช็ควันเดือนปีเกิดที่อยู่ของเราสถานะ วันเดือนปีเกิด ความมุ่งหมายของเราเราไปเที่ยวแบบกี่วันที่อยู่คุณพ่อคุณแม่เงินเดือน แล้วก็ที่เราแสดงสำแดงตลอดการกรอก แล้วเราก็ลงมาด้านล่าง ถ้าไม่มีอะไร ถ้าแก้ไขก็กด edit นะครับ แต่ถ้าไม่มีแก้ไขแล้วก็มาที่ช่อง สิบ ครับ ก็คือเลือกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรากรอกด้วยตนเอง หรือว่ามีผู้ช่วยกรอก ถ้าเราเลือกกรอกด้วยตนเองก็กด personal application ครับ เรากรอกด้วยตนเอง จากนั้นให้กดติ๊กถูกครับว่าเราได้อ่านแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขข้างต้นครับ กด submit the application submit ครับ confirm หลังจากนั้นครับมันจะให้รอประมาณ สิบห้า วิ เพื่อที่จะให้เราอ่านแล้วก็ดาวน์โหลดครับ แนะนำนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ให้ทุกท่านเนี่ยเก็บเลขนี้ดีๆนะฮะของผมตอนนี้ บี เค เค สอง สอง สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เอ แอล สาม เจ็ด สอง เก้า หก สี่ หก กด I have studied and been aware of the application form number ครับ ก็คือเขาให้เวลาเราในการจดเลขนี้ครับ แต่แนะนำเพื่อกันลืมครับ ก็กดดาวน์โหลดฟอร์มครับ เลขนี้จะสำคัญมากนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะในการจองลงวันนัดคิวของเราครับ แนะนำว่าให้กดดาวน์โหลดไว้นะครับ แล้วรอดาวน์โหลดจบ เมื่อดาวน์โหลดจบก็คลิกเปิดขึ้นมาเลยครับ นี่เราก็จะได้อันนี้ครับ ข้อมูลของเรา อันนี้เนี่ยเราก็ปริ้นออกมาครับ แล้วก็เก็บไว้ จากนั้นเมื่อเราเสร็จแล้วครับ ให้คลิกกลับไปที่หน้า Home ครับ มันก็จะถามว่าอันนี้ได้เซฟไว้แล้วใช่ไหม ถ้าเซฟแล้วก็กดยืนยันครับ จากนั้นครับให้ทุกท่านมาที่ Quick Access เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่หน้า Visa ครับ แล้วมาในส่วนของ Appointment ครับ ก็คือการนัดวันที่เราจะไปยื่นเอกสารตรวจเอกสารและสแกนลายนิ้วมือพร้อมกับชำระเงินครับ กด Appointment Application ครับ นี่ครับเราก็จะมาหน้าตารางนัดหมายนะครับ หน้าจองคิวให้เรายื่นครับ กดเลือก Bangkok ครับ พร้อมเอาบังคับ อันนี้ก็เป็น Visa for China ครับ Contact Information ครับ ก็คือให้เราเนี่ยกรอกตามใบสมัครที่เรากรอกเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ผมจะทำให้เห็นกันชัดๆเลยนะ เปรียบเทียบกันแบบนี้เลย นี่ครับ ข้อมูลหน้านี้ที่เพื่อนๆกรอกเมื่อกี้ครับ ที่ผมกรอกให้ดูครับ ก็ surname ครับ เมื่อกี้ใช้นามสกุลเป็นคุณสโนครับ Given name เมื่อกี้ใช้เป็นคุณจรนะฮะ Phone number ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด อีเมลครับ เมื่อกี้เราใช้เป็น hum at gmail com Application number ที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็เราก็ก๊อปมาจากเลขนี้เลยนะครับ หน้านี้เลยเนาะนี่อันนี้เลยเนี่ยเราก็กดพิมพ์เลขนี้มาเลยครับ เลขอันนี้ครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆ นี่ครับ Application ไอ ดี อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ จากนั้นก็เอามาวางครับ แล้วก็ Passport Number ครับ นี่ เลขหนังสือเดินทางของเราครับ เอ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นกด add and confirm ครับ นี่มันก็จะขึ้นถูก แล้วเราก็มายืนยันว่าเราเป็นมนุษย์ครับ verify by human โดยการเลื่อนจิ๊กซอว์นี้อีกครั้งหนึ่ง นี่แล้วเราก็จะได้เข้ามาสู่ตารางของตารางวันนัดยื่นครับ เลือกวันที่เราสะดวกครับ เห็นไหมครับ ถ้าสีฟ้าเนี่ยคือวันที่เรายังสามารถยื่นได้ แต่สีเทาอันนี้ก็คือเต็มแล้วณวันที่ผมกรอกเนี่ยคือวันที่ สิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งวันที่อาทิตย์หน้าเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเต็มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันที่เร็วที่สุดได้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก เราก็เลือกสล็อตเวลาครับ ถ้าช่วงบ่ายไม่สะดวกก็เป็นวันอื่นก็ได้ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นวันไกลๆหน่อยเนี่ย เราก็จะมีเขาจะเริ่มเปิดให้เรายื่นเนี่ยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงครึ่งเลยนะ เราสะดวกช่วงไหนก็กดช่วงเวลานั้นครับ มีคำถามจากทางบ้านเชิญครับ
ถ้าอยากได้เร็วกว่านี้จะเป็นไปได้มั้ยคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ผมแนะนำครับให้ใช้บริการของตุกตุกวีซ่าครับ สามารถคลิกเข้าทาง Link Line Official Account นี้ครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยครับ ซึ่งกรอกและ Verify by Hymn's Life ผมเองครับ เมื่อเราได้วันแล้วครับ เราก็กดเลือกเลยครับอ่าเขาก็จะถามว่าชัวร์ไหมกด Confirm ครับ จากนั้นจะนำพาทุกท่านเข้าไปสู่หน้า Confirm ครับ นี่เราก็จะได้ Visa Appointment Confirmation ใบยืนยันนัดครับ แนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยปริ้นใบจองนี้นะครับ ไปในวันที่เราไปยื่นครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนกรอก Chinese Visa Application Form เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหม แต่ใครต้องการความสะดวกรวดเร็วครับ เรามีบริการรับกรอกและยื่นวีซ่าจีนออนไลน์ครับ สามารถคลิกตามลิงก์ LINE Official นี้ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ รับรองครับ ตอบไว รอไม่นานครับ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ผมสัญญาครับว่าจะพยายามตอบทุกคำถามเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ